ผาสวยมากท่านผู้ชมครับกว้างมาก ไอโรบอทครับท่านผู้ชมเหมือนหุ่นยนต์นี่ กันนะครับเนี่ยโห เหมือนแมวน้ำเลยครับท่านผู้ชม ทางไหนทางไหน มาถึงนะครับแมนนอหินช้างสีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับแล้วก็น้องแพนคุกกี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับอุทยานแห่งชาติน้ำพองครับผมแล้วก็เราจะไปที่จุดชมวิวหินช้างสีครับ ตอนเราขึ้นมานั้นนะครับก็จะมีด่านเก็บค่าธรรมเนียมนะอุทยานแห่งชาติอยู่ที่คนละ20 บาทนะฮะ พร้อมกับรถยนต์อีก 30 บาทเป็น70
30 บาท
บาทนะฮะ
แล้วก็เดิน
ใช่
มาถึงแล้วเขาให้เราจอดรถข้างล่างนะครับแล้วก็เดินขึ้นมาที่จุดชมวิว
ครับใช่ครับท่านผู้ชมครับบัตรไออุทยานแห่งชาติที่เข้าชมนะครับเราสามารถซื้อ1วันนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวทุกอุทยานแห่งชาติได้ทั่วประเทศเลย ในวัน1วันนั้นนะฮะคือ เราอยู่ที่น้ำพองปุ๊บเราสามารถไปภูกระดึงภูทับเบิกได้นะโดยใช้บัตรเดิมได้นะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเคล็ดลับจากเจ้าหน้าที่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปกัน พอเอารถจอดที่ข้างล่างนะฮะแล้วก็เดินขึ้นมาประมาณ 1.3 กิโลนะฮะเพื่อ เที่ยวที่จุดชมวิวแต่ละที่นะฮะท่านผู้ชมครับโอเคเราเดินพร้อมกันเลยครับ ว้าวมาถึงแล้วครับนี่ วิวดีมาก ว้าวหินผาแบบ ดูลึกมากท่านผู้ชม ว้าว ผาสวยมากท่านผู้ชมครับกว้างมาก ผาหมิ่นก็
ฝนมาแล้วตัว
อ๋อสวยมากท่านผู้ชมนี่
ฝนมาแล้ว
ว้าวสวยมากครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝนมาแล้วฮะ
ฝนมาไกลๆแล้ว
ฝนมาไกลๆแล้วบรรยากาศดีมากอันนี้เรียกว่า อันไหนก็หิน ผาหมื่นหามื่นนะฮะท่านผู้ชมหินผามื่น บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมดูสิครับ ยังไม่ถึงหินช้างสีนะฮะ
ฝนมา
เพื่อความปลอดภัยนะฮะอย่าเข้าใกล้หน้าผานะฮะท่านผู้ชมอย่าปีนป่ายก้อนหิน เดี๋ยวเราจะไปต่อที่น้ำในโพรงหินสะพานเชื่อมหินนะฮะตอนนี้ฝนก็มา ด้านหน้าเราแล้วนะครับท่านผู้ชมไปต่อกันเลยครับ ว้าวบรรยากาศดีมากครับ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยโห นี่ก็เป็นลานโปรงนะครับ สวยมากครับเดี๋ยวหิน ว้าวท่านผู้ชม สวยมาก ห้ามปีนป่ายนะครับนี่
สวยงามมากๆครับ
คือมันเป็นทางเดินป่าเลยครับท่านผู้ชมดูสิครับ ทางเดินป่าเลยครับ
ได้ครับ
ต้นกล้วยไม้สวยมาก สะพานเชื่อมหิน ลานจันไดจันผา
ผลไม้ โต๊ะกันไหนไหน
เนี่ยกะ
ห้ามปีนป่ายไปที่ว่า
ห้ามปีนป่ายเลย มาแล้วครับกับที่พักนะหินช้างสี ผาตะวันลับฟ้า หินแมวน้ำเหมือนจริงๆครับท่านผู้ชมเหมือนแมวน้ำเลย นี่เหมือนแมวน้ำเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มีจุ้งจาด้วยชิงช้าด้วยครับนี่มีครีมกันแดดให้ดีมากท่านผู้ชม อันนี้เหมือนพระเลยครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ ชื่ออะไรตัวน่ะ หินไอโรบอทครับท่านผู้ชมเหมือนหุ่นยนต์นี่ เหมือนหุ่นยนต์จริงๆครับท่านผู้ชม กำลังมองที่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ครับนี่ หินคิงคัง ผ่านเชื่อมหิน ไป เลย ว้าว สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเลยครับ
อากาศแดด
ผาเสียวโว้ยผาพึ่งแล้วก็น้ำในโพรงหินครับนี่
ซึ่งเราจะไม่ไปครับ
สวยมาก โอ้โหหินใหญ่มาก
มันเป็นรูๆอย่างเงี้ย
อ๋อเนาะ
ต่อเห็นไหม
อ๋อเนี่ยกันเนาะเนี่ยกันเนาะ อ่ะ
อะไรที่ไหนเนี่ย
เขา ไปน้อง มาเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
ชัดมากเลย กดตะขาบไปทางนี้แล้ว
เข้าเร็วเข้า ทางไหนทางไหน มือหึงตั้มเดียวท่านผู้ชมมือหึงจ้างสีตั้มเดียว หินวานนี่หินปลาวานนี่ใกล้ถึงหินช้างสีแล้วท่านผู้ชมอีก70 เมตรครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ คือมันก็ใหญ่นะแต่ว่าน่ากลัวมาก
นี่ไงผีเสื้ออยู่เนี่ยมันเป็นโป่งอ่ะ
โป่งก็คือ มีน้ำแฉะด้วยน้ำออกมาเป็นโป่งแน่นอน
นี่ ดินที่มีแร่ธาตุ
โป่งคือ
นี่ ผีเสื้อมาตอมกิน
ดินที่มีแร่ธาตุอายุโป่งจึงเป็น แหล่ง อาหารที่สำคัญของสัตว์น้อยใหญ่ หอยนางรมโอ้สวยมาก โหสวยมากครับท่านผู้ชม เย่มาถึงแล้วครับ แมนนอหินช้างสีนะครับ หอยทากนี่ โหสวยมากไอ้ใครรูปหัวใจเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็อ้อมลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราอ้อมมาประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นจุดสุดท้ายก็คือจุดชมวิวหินช้างสีนะครับ สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นลานหินเยอะมาก ลานหินช้างสีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่จุดชมวิวซึ่งเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ หินเต่างอยนี่
แล้วค่อย แต่งอยแล้วค่อย
ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับทะเลหินช้างสีที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ก็สวยงามมากแล้วก็เดินได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศธรรมชาติที่มีเขื่อนอุบลรัตน์เป็นวิวด้านล่างเลยนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่
อุทยานแห่งชาติ
หินช้างสีนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ทะเลหินช้างสีจังหวัดขอนแก่นนะครับ การเดินทางไม่ยากเลยครับ ห่างจากตัวเมืองไกลเหมือนกันเนาะ <laughs> ยากอยู่ต้องเช่ารถมาหรือว่าเหมารถมานะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ก่อนจะคลิกไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะกับช่อง Mainy Channel แล้วก็ช่องน้องแพนคุกกิ้งนะครับนี่บายบายติดตามชมคลิปกันด้วยนะครับบาย
ครับ บ๊ายบาย